สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสกาว
กาโด
The World
โอ้โห เลิศ
ก็วันนี้เลิศจริงๆอ่ะคือจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรปราการในเส้นทางที่หนึ่ง
อุ๊ยพูดอย่างนี้แสดงว่ามีหลายเส้นทาง
โอ้มีหลายเส้นทางเพราะว่าเที่ยววันเดียวไม่หมด และตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่องค์พระสมุทรเจดีย์
ใช่แล้วค่ะซึ่งองค์พระสมุทรเจดีย์เนี่ยเป็นที่สักการะบูชาของคนที่นี่มากนะคะ
อืม อืมใช่แล้วและชาวบ้านนะคะ
อืม
ก็มักจะเรียกว่าองค์เจดีย์กลางน้ำ
อ่าเพราะอะไรคะเพราะอะไร
สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนอยู่กลางน้ำแต่สมัยนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
อืมแต่ยังไม่ลืมนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ในช่วงแรกไงเราจะพาคุณผู้ชมไปลุยตลาด
จะรออะไรอ่ะ
ไม่รอหรอกไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
พร้อมยังคุณผู้ชมพร้อมลุยแล้วไปลุยตลาดพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระสมุทรเจดีย์ถือเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง และเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งอยู่บริเวณฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัด โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาคั่นกลาง และถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ
ช่วงสกาวลุยตลาด
สนับสนุนโดย สกาวใจมาร์เก็ต
โอ้โหมันเหลือเกินพี่ออม
ฮะ
ท่านผู้ชมมาแล้วโอ้โห
อ่าแน่นอนเมื่อกี้พาคุณผู้ชมไปที่นี่มาแล้วไงคะองค์พระสมุทรเจดีย์
ใช่แล้วค่ะไปกราบไหว้กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม เรียบร้อยแล้วก็เลยมาลุยตลาดต่อคุณผู้ชม
อ่า
ตลาดแห่งนี้นะคะ ชื่อว่า
นี่เลยตลาดโบราณบ้านสาขาอ่า
โอ้โหอยู่ติดกับสุราษฎร์ธานีเลย
นั่นมันสงขลา
ชุมชนที่นี่นะคะเขามีสโลแกนว่าอะไรรู้ป่ะสามน้ำสามป่าสามนาสามหอย
อุ้ยทำไมสาวหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
ชอบ นั่นน่ะดิ เออ
สามน้ำนี่เลยที่นี่เขามีทั้งน้ำเค็มน้ำกร่อยแล้วก็น้ำจืดส่วนสามป่าเนี่ยป่าโกงกลางป่าแสมแล้วก็ป่าจากค่ะพี่อ๋อม
จ้ะ อืม อืม นี่เรือแล่นผ่านไปอีกทีนึง้
อ่ะโอ ย
บ๊ายบา
เฮ้ย บ๊ายบายตัวเอง
ย โอ้ไปนู่นแล้วโอ้นึกว่าขับเรือแข่งอะ
โอ้ ขับเรือแข่งเลยอ่ะมีคนพากไหมอย่างเงี้ย
โอ๊ยไปเลยไปเลยไปเลยยาวแดงแดงยาวไป
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่กลับมา
เออไม่ใช่นะคะกลับมาค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้บอกว่าสามอะไรไปแล้วนะสามน้ำกับสามป่าไปแล้วใช่ไหม
อ่า
สามนาคุณผู้ชมก็จะมีนากุ้งนาเกลือแล้วก็นา ข้าว
อ่าโอ้ยลุ้นตั้งนานแล้วหอยอ่ะ
ก็จะมีหอยแมลงภู่หอยแครงแล้วก็หอยนางรม
โอ้ย
พร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วลุยตลาดค่ะ
คุณพี่รำพึงคะ
จ๊ะ
น้องจะเข้าไปซื้อขนมกล้วยในตลาดเวลานี้ไม่รู้ว่าวายหมดหรือยังตลาด
เวลานี้ ตลาดยังไม่วายนะจ๊ะน้องงั้นเดี๋ยวน้องไปซื้อขนมกล้วยแล้วเดี๋ยวพี่ขอเลือกผ้าไว้ห่มร่างของพี่สักผืนหนึ่งก่อนละกัน
ได้ค่ะคุณพี่
จ้ะ
อุ๊ยตายตาย คุณพี่คะ
คะ
ผ้าหลุดค่ะ
อุ้ยตายแล้วผ้าหลุดอายเลย
ไม่ได้เลยเจอผ้าเจออะไรอย่างนี้ตลอดเล่นละครตลอดนึกว่าพีเรียด
ไม่ได้เลย ก็ นี่ไง
นี่
บาร์บีคิว
ปิ้งกันสดๆเลยนะ
คุณพี่ขายมากี่ปีแล้ววะ ห้าปี
อุ้ยขายแต่บาร์บีคิวแบบนี้เนี่ยนะคะ
มีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ตอนเช้า
อ๋อมีตอนเช้าด้วย
แล้วก่อนหน้านั้นนะก็คืออยู่ที่นี่เป็นคนที่นี่อันนี้บ้านเราเปล่าตัวเอง แล้วแต่ก่อนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่คือทำทำอ๋อทำนาเกลืออยู่นี่ไงที่บอกว่า
อ๋อ น้องเป็นสาวนาเกลือ
นาเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บาร์บีคิวก่อน
ป้าคะ แต่
ต้องเบรกเบรกไว้บ้างอะ เพี้ยนตลอดอ่ะ
ทานฟรีได้เลยนะ
ว้าย
อ๋อ
อ้าวของคุณพี่เหรอ อันนี้จองไว้เหรออ้าว กินไปแล้วอ่ะเอาใหม่แล้วกันนะ น้ำพริกปลาร้ามาแล้วจ้า
โอ้โห
ปลาร้าหล่นจ้า เต้าเจี้ยวหล่นด้วยจ้า หมูหล่นจ้า
โอ้โห ทางนี้จ้ากะปิคั่ว
หมดแล้ว
ไหนอะ อ้าวทำไมไม่มีแล้วคุณป้า
หมดแล้วค่ะหมด
พี่หวาย
ขายดี
ไม่มีนี่
ไม่มีนี่
กะปิคั่วไม่มี
อ้าว
ไม่มีก็ขายไป
ไม่มีก็ถ่ายถ่ายไปเถอะ
ไม่มีก็ถ่ายไปเถอะเออ
กะปิคั่วเนี่ย
เขาไม่มีต้องถ่ายถ่ายลงมานี่ แสดงว่าที่ร้านเนี่ยคือกะปิคั่วเนี่ยเด็ดสุดละ
ขายประจำ
แต่คือ อร่อยหมดแหละ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยขายดีสุดเยอะสุดด้วยมาขายใช่ไหมคะ
เยอะค่ะหมด
โอ้ย
ทำเองเหรอคะ
ทำเองทุกอย่าง
โอ้ยทำยังไงคะกะปิ
อร่อย
ขอลองดูหน่อย
คั่วเนี่ย
เนี่ยเหรอคะ หนูจะเอาสูตรต้องมาวันหลัง
ว้า เพราะว่าต้องใช้เวลา
เป็นสูตรเด็ด
บอกเฉพาะ
อ้า
เออค่ะ
อันนี้บ้านคุณป้าอยู่ที่นี่
บอกเฉพาะคนรู้ใจ
นี่นี่ลูกสาวนั่นหลานสาวค่ะ
หนูแอบทานไปเมื่อกี้นี้
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากคุณป้าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
ค่ะค่ะโอ้โหเกิดที่นี่
เกิดที่นี่เลย
อุ้ย
ทำคลอดในนี้ไหม
นะทำคลอดบ้านอยู่บ้านนู้น
ว้ายแต่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลหรอทำคลอด
ไม่
สมัยนั้น
อุ้ยจริงเหรอ
หมอ
หมอตำแ
สมัย
ตำแย
ย
โบราณอุ้ย
รู้จักนะ
หมอตำแย
หนูเคย เหมือนเล่นละครไง
อืม
เขามีไหม
ที่แบบว่า
นะ
อ๋อ
อุ้ยแต่ไม่โหนนะคะ
อ้าวไม่โหนเหรอ
แต่ไม่โหน
ป้าไม่ต้องโหนหรอก
เหรอของคุณป้าออกง่ายใช่ไหม
อันนั้นเวอร์ไปใช่ไหมคุณป้าไม่ได้เวอร์ไม่ได้ต้องโหนขนาดนั้นใช่ไหมอันนั้น
ค่ะ ไม่ต้อง
ในละครเขาก็ต้อง
เวอร์
acting นิดนึงให้คนรู้ว่าเออเจ็บท้องอะไรอย่างงี้ไงเออ
อ๋อคุณป้าแบบสบายไม่ต้องโหนอะไรขนาดนั้นปีแล้วอะ
ไม่ได้โหนในดารารู้สึกโหนเยอะไป
โหนเยอะ
คุณป้าบอกแล้วเห็นไหม
เนี่ย
แต่หนูก็ตั้งใจเต็มที่นะ
จะติดต่อเป็นคุณทวดแล้วในดาราในดาราเป็นคุณทวด
โอ้ย
นี่นี่รับบทคุณทวดในดารา
เอามาลองเล่นลองเล่นดูสมมุติว่าเป็นแบบว่า ขายของเชิญชวนให้มาขายของแต่ว่าเล่นเล่นเป็นคุณทวดเออคุณทวดขายของอยู่คุณทวดจ๋าเนี่ยมีเขามาซื้อของด้วยคุณทวดแนะนำหน่อยสิจ้าว่ามีอะไรบ้าง
เป็นเป็น คุณทวดขายของอะ
อ่าหนูหนูอุดหนุนคุณทวดหน่อยนะคะอายุใกล้แล้วช่วยอุดหนุนหน่อย
ใกล้อะไรคะคุณทวดคะ
ใกล้อะไร
ใกล้
ปูรามเกียรติ์นี่ไงตามหามานานแล้วเป็นสินค้าโอท็อป
กระดองเขาก็เอาไปนี่ไงไปเพ้นลวดลายสวยงามต่างๆอืม
อย่างนี้ไง อ๋อเอาไป paint แล้วเนื้อเนื้อมันอยู่ข้างในอ่ะอยู่ไหน กินหมดแล้ว คุณลุงไม่เคยชวนเลยอ่ะเขาชอบกินก้ามปู
กินหมดอ่ะ
กุ้งเหยียดได้ไหมจ๊ะกุ้งเหยีย
นี่
ด
ทำไมมันถึงเหยียดอย่างนี้ได้อะคะคุณป้า
นี่เออทำไมมันตรงได้ไงอ่ะคุณ
ก็เราก็จับมันดัดหลังไง
พี่ ยังไงอ่ะ
จับอย่างเนี้ยแล้วก็วางอย่างเงี้ยเนี่ยวางอย่างเงี้ย
วางไปอย่างนี้
โอ้ยแล้วมันจะเหยียดอย่างนี้เลยเหรอคุณ
อ๋อวางนอนหงายต้องวางนอนหงาย
เนี่ยวางอย่างวางคว่ำวางคว่ำ
อ๋อนอนคว่ำนอนคว่ำ
แล้วเราก็เอาของหนักทับมัน
มันก็จะตรงแบบนี้อะคะ
จ้ะ
เออตรงแบบนี้
จนกว่าจะแห้ง
ใช้เวลากี่วันมันถึงจะแห้งแบบนี้
วันเดียวต้มสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
หรอ
สองชั่วโมง
มันก็ตรงอย่างนี้เลยนะ
จะตรงแบบนี้ขายกี่บาทคุณพี่
ใช้ได้
ถุงเท่าไหร่คะนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งลูกอันนี้ร้อยเจ็ดสิบ
ยังไงก็เชิญชวนนะคะให้คุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพราะว่าตลาดโบราณบ้านสาขาแห่งนี้เนี่ยนะก็อย่าลืมมาซื้อกุ้งเหยียดนะก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว เป็นสินค้าโอท็อปด้วยนะ
จ้ามึงเหยียบจ้ามึงเหยียบป้าสิรินะจ้า
เดี๋ยวเราต้องช่วยคุณป้าขายกุ้งเหยียดก่อน
ใช่แล้วใกล้หมดละ
แล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะจ๊ะ
ค่ะ
กุ้งเย่มันไปจากกุ้งเย่
โอ้โห
ช่วงเมนูพิเศษ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงเมนูพิเศษวันนี้นะคะใครอยากจะทานอาหารญี่ปุ่นบ้างยกมือขึ้นโอ้ยนี่เลยวันนี้นะคะออมพามาที่นี่เลยค่ะโออิชิบุฟเฟ่ค่ะที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะพิเศษทุกวันกับลูกค้า เอ ไอ เอส นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอไปใช้สิทธิ์ก่อนแล้วกันนะไปค่ะ ลูกค้า เอ ไอ เอส รับสิทธิ์พิเศษได้ที่นี่อ่าหยิบมือถือขึ้นมานะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กดดอกจันค่ะ ห้าสี่ห้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ง่ายดายแค่นี้เองนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับส่วนลดนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้บริการ สี่ ท่านขึ้นไปที่ร้านโออิชิแกรนด์โออิชิบุฟเฟ่ที่นี่ชาบูชิและนิคุยะบาร์บีคิวบุฟเฟ่นั่นเองค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะเมื่อคุณผู้ชมเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส ค่ะรับส่วนลดไปเลยนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้บริการครบ สี่ร้อย บาทขึ้นไปที่ร้านโออิชิราเมงคาโซคุเตและคาคาชินั่นเองค่ะยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะลุ้นแพ็กเกจนะคะไปทัวร์ญี่ปุ่น โตเกียว รางวัลละ สอง ที่นั่งเลยนะคะ แจกไปเลย สิบ รางวัลนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็น ยี่สิบ ที่นั่งเลย โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ตอนนี้ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว หิวแล้วด้วย ไปทานก่อนนะ ไปค่ะ
Somebody to love, but he's really good at lying. Yeah, he'll leave you in the dust. 'Cause when he says forever, well, it don't mean much.
ให้คุณผู้ชมค่ะ แนะนำเลยดีกว่านะคะ แซลมอนซาชิมิข้าวปั้นหน้าปลาแซลมอนย่างไฟ ผักขมอบชีส พานาคอตต้านะคะ ราสเบอร์รี่ ชิมเลยดีกว่า
So blind, won't you open up your eyes? Just a matter of time till you find he's no
สดมาก เนื้อปลาแซลมอนนี่หวาน นุ่ม อร่อย
better get to getting on your goodbye shoes and go.
ย้ำอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เมื่อคุณผู้ชมนะคะ เป็นลูกค้า เอ เอส ค่ะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อใช้บริการนะคะ สี่ท่านขึ้นไปค่ะ ที่ร้านโออิชิแกรนด์โออิชิบุฟเฟ่ค่ะ ชาบูชิ และนิคุยะบาร์บีคิวบุฟเฟ่นั่นเองคุณผู้ชมคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เมื่อคุณผู้ชมเป็นลูกค้า เอ เอส นะคะ รับส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อใช้บริการ สี่ร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ที่ร้านโออิชิราเมง คัตโซคุเต และคาคาชินั่นเองค่ะ ยังไม่หมดอีกนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ร่วมลุ้นรับรางวัลแพ็กเกจนะคะ ไปญี่ปุ่นโตเกียว สิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง รวมทั้งหมดก็ ยี่สิบ ที่นั่งเลยค่ะ คุณผู้ชมอุ๊ยอยากไปใช่ไหมต้องรีบมาแล้วนะคะ มาใช้สิทธิ์กันค่ะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพียงแค่มาที่ร้านโออิชิบุฟเฟ่นะคะ กดไปเลยค่ะ ดอกจัน ห้าสี่ห้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ง่ายไหมแค่นี้เอง แต่ตอนนี้ขอทานให้หมดก่อนแล้วไปเจอกันช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มก่อน
Time till you find.